สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพพรีเวดดิ้งแก้วโทนี่สวยเก๋มีสไตล์แปลกไม่ซ้ำใครจริงๆนับถอยหลังเตรียมสละโสดเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วสำหรับคู่รักของนักแสดงหนุ่มหล่อโทนี่รากแก่นและว่าที่เจ้าสาวแก้วจริญญาซึ่งงานแต่งของทั้งคู่นั้นจะมีขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคมนี้โดยจะจัดกันแบบเรียบง่ายไร้แอลกอฮอล์และทั้งคู่ก็เพิ่งเปิดตัวการ์ดแต่งงานไปหมาดๆเดินสายแจกการ์ดกันรัวๆซึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีสไตล์เก๋ๆไม่เหมือนใครอย่างภาพพรีเวดดิ้งล่าสุดของสาวแก้วก็ได้ออกมาเผยให้ได้ชมกันโดยเธอระบุว่า one week to go แรกเริ่มเลยเราแทบยังคิดไม่ออกด้วยซ้ำว่าเราจะถ่ายพรีเวดดิ้งยังไงจะออกไปในแนวเดินทางหรือแฟชั่นคอนเซปต์ก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่รู้แค่อยากให้พี่เป็ดเป็นคนถ่ายให้เพราะชอบงานสไตล์นี้เราก็เลยตกลงกันว่าขับรถลงใต้ไปเรื่อยๆเจอตรงไหนสวยก็ถ่ายตรงนั้นแหละพอใกล้ถึงวันเราก็นั่งตกตะกอนไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นการท่องเที่ยวมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเราไม่ใช่ทั้งหมดของการใช้ชีวิตของเรามันเลยเกิดมาเป็นไอเดียที่เป็นตัวเรามากที่สุดและธรรมดาที่สุดเราชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งเช้ากลางวันเย็นกลางคืนในบริบททั่วไปตั้งแต่ตื่นนอนกินข้าวเช้าไปซุปเปอร์เข้าป่าวิ่งเล่นบนหาดทรายเดินบ้าบอในเมืองปาร์ตี้จนถึงนอน 24 hour a day 7 days a week 365 days a year คือเวลาที่เราอยากใช้ชีวิตด้วยกันเวลาที่สุขเวลาที่ทุกข์หัวเราะใส่กันหน้าบึ้งใส่กันนั่งคุยกันนั่งเงียบกันคนหนึ่งนำคนหนึ่งตามอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจธรรมชาติและความเป็นจริงของชีวิตคู่ซึ่งเราก็มีภาพพรีเวดดิ้งสวยๆของทั้งแก้วและโทนี่มาฝากกันด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ